อ้าว ตอนนี้กำลังอยู่กับวัดหลุมข้าวเด้อจ้ะเพื่อนๆ มาช่วยกัน มัดดอกไม้จ้า ดอกไม้กัลปพฤกษ์นั่นเลย วันที่สิบสามเมษายน ทำบุญ ทอดผ้าป่าสามัคคีประจำวัดหลุมข้าวเด้อจ้ะ โอ้ยกำลังมัดของขวัญกันมากมายหลายอย่างเลย นี่ มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยจ้ะนี่สาวสาว หลาย หลายคนกันกันนี่นี่ มาช่วยกันผูกกันมัดดูว่าอย่างเยอะเลย <laughs> มีสาวๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ดูว่าของขวัญกับอีแม่เอ้ยเต็มเลยนี่เต็ม มา มีแต่ของขวัญนะจ๊ะมีแต่แบบว่าเขา เออชาวบ้านเนาะรวมกัน เออรวมกัน เอามาช่วยกันเนาะ เป็นของขวัญนะที่ยังขนมาไม่หมดเลยจ้ะ กำลังลำเลียงมาอีกรถใหญ่ๆนี่ พัดลมก็มี เออพัดลมตัวใหญ่ๆยังเอามาไม่หมดเลยแล้วกำลัง ไปทยอยขนมาอีกรถใหญ่ๆ นี่นะ จ้าบรรยากาศ